Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มาสอนเรื่องของการตีคอร์ดเพลงบลูบลูบลูเขาตีกันยังไงนะครับ พื้นฐานเลยง่ายๆ ตีแค่นี้พอถึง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  ชึงชึบชึงชึบชึงชึบอันนี้พื้นฐานนะฮะ ทีนี้ คอร์ดของบลูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีโน้ตที่เขาเรียกว่าเป็นเซเว่นนะครับ ก็มีเลขเจ็ดอยู่ข้างหลังเห็นไหมฮะ เวลา C ก็เป็น C เซเว่น A minor เซเว่น เราเล่น E ก็เป็น E เซเว่น ถ้าเราเล่น E ธรรมดา เห็นไหมมันจะมีเสียงแปลกๆขึ้นมา ถ้าเล่น A นี่ A นะครับ ถ้าเป็น A เซเว่น ถ้าเป็น D D ก็เป็น D เซเว่น B เซเว่น A minor เซเว่น คือใส่เซเว่นเข้าไปได้ทุกคอร์ดเลยนะครับ ในการเล่นบลูทีนี้ลอง E ก่อน พื้นฐานของการตีคอร์ดเพลงบลูง่ายๆที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนลูกเล่นนี้เหมือนเราจับคอร์ด D เซเว่น เนี่ยลากมา ก็จะกลายเป็น E เซเว่น ไล่ไป ไปฝึกแบบนี้ฮะพื้นฐานของคอร์ดของเพลงบลู ถ้าฝึกแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกขั้นตอนต่อไปครับคือค่อยๆไปทีละขั้นนะครับบลูเนี่ยจริงๆเป็นดนตรีของคนผิวดำก็คือทางตะวันตกนู่นนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับทาสเกี่ยวกับแรงงานเกี่ยวกับความยากลำบากในยุคสมัยนั้นฉะนั้นเขาคิดค้นขึ้นมาท่วงทำนองก็ประมาณแบบนี้เนิบๆไปเรื่อยๆเลียนเสียงรถไฟเลียนเสียงธรรมชาติต่างๆนะครับให้ออกมาเป็นดนตรีบลู ซึ่งทีนี้ พอเรามาเล่นเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจที่มาที่ไปของดนตรีบลู อารมณ์มันก็อาจจะไม่ได้ ฉะนั้นเรามาฝึกแค่พื้นฐานก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาไปนะครับ